รู้ทันข่าวชาวร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดมีข้อมูลข่าวสารเพื่อสร้างการรับรู้สู่ชุมชนเรื่อง วัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ สามารถฉีดพร้อมกับวัคซีนโควิด -19 ได้ กระทรวงสาธารณสุขแนะนำประชาชนกรณีวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ สามารถฉีดพร้อมกับวัคซีนโควิด -19 ได้ โดยสามารถฉีดวัคซีนที่แขนคนละข้าง และการฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ระยะโรคประจำถิ่น การผ่อนคลายมาตรการป้องกันควบคุมโรคโควิด -19 อาจส่งผลให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้น และพบผู้ป่วยโรคไข้หวัดใหญ่เพิ่มขึ้นได้ การฉีดวัคซีนจะช่วยลดการป่วยรุนแรง และลดการเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่ อีกทั้งช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตที่เพิ่มขึ้น จากการติดเชื้อของทั้งสองโรค ประชาชนสามารถติดต่อเข้ารับการฉีดวัคซีนที่สถานบริการสาธารณสุขของรัฐใกล้บ้าน หรือเอกชนที่เข้าร่วมโครงการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สามารถค้นหาสถานบริการใกล้บ้านผ่าน Application เป๋าตัง ทั้งนี้หากประชาชนมีข้อสงสัย สอบถามได้ที่โทรสายด่วนกรมควบคุมโรค 1422